ไม่เราให้หุ่นไปประจำที่ก่อนพี่ยะ
อันเนี้ยอธิบายก่อนว่า
เดี๋ยวก่อนนะดูสังเกตให้ดีฝั่งนี้มีฉีกแต่ฝั่งนั้นแค่หักมุมเข้าใจไหมพี่เพราะฉะนั้นความยากเท่ากัน ความยากเท่ากันฝั่งนี้ฉีกฝั่งนั้นหักมุมความยากเท่ากันโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หุ่นประจำที่ค่ะ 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 คัดมา4คนค่ะคัดมา4คนค่ะ แล้ว เลือกค่ะอย่างละ1ชุดแผ่นไหนก็ได้หยิบเลยค่ะ หยิบแล้วเปิดค่ะ นี่ ชุดของไม้เป็นชุดนักเรียนและชุดของน้าคือชุดนอน ต้องเอาให้ครบนะคะ ค่ะทีมนี้ชุดนี้นะอย่าเพิ่งกลับไปก่อนกลับไปก่อนค่ะเรารู้แล้วว่าชุดอะไรขยับกลับไปก่อนทีมสีแดงขยับกลับไปก่อนเลยค่ะ หาให้เจอ สีแดงกลับก่อน หาให้เจอ ขยับค่ะขยับถอยหลังนะคะเรารู้แล้วว่าเราได้ทีมไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขยับวางหมากกันเอาไว้ค่ะว่าคนที่1เอาอะไรไปก่อนคนที่2เอาอะไรไปคนที่3เอาอะไรไปและคนที่4เอาอะไรไปนะคะอย่าพี่ล้อเอามานี่ โน่ แหมแอบมาเอามือยาวไม่ได้ค่ะโอเค ดูให้ดี ดูให้ดีวางหมากกันให้ดีนะคะ หาให้เจอหาให้เจออยู่ไหน ที่ คาดคอต้องใส่ได้ค่ะเขาตัวเล็กแล้วค่ะ ทีมพี่ไว้ขยับไปเลยค่ะทีมพี่ไว้ขยับไป จัดอันดับเลยนะคะนับ1 2 3พี่ฟิวถือไปให้เขาอันหนึ่ง จะให้เขาดูแบบนี้ ถือให้ พร้อมนะคะ แป๊บนึงค่ะ ใช่ถูกต้อง อยู่ข้างหลังเลยนะคะ โอเคพร้อมนะคะ
ยืนรอเอาเขาขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะรบกวนหน่อยได้ไหมคะใครที่ไม่ได้เล่นเกมอยู่ฝั่งนี้ให้หน่อย แพรเอียงอยู่ฝั่งนี้ค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือของแพรเอียงค่ะรบกวนด้วยโอเคขอบคุณมากเริ่มอยู่ในสภาพเหมือนเดิมพร้อมไหมนะคะ ทีมงานพร้อมไหม5 4 3 2 ไปโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับไปครับ เอาแล้วครับใส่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  หุ่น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 ห้ามช่วยนะหุ่นห้ามช่วยค่ะเอาแล้วเอียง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 ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เอาแล้วเอาแล้ว ไปค่ะที่สองไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา หุ่นหุ่นฝั่งนั้นหุ่นฝั่งนั้นหุ่นฝั่งนั้นยังยืนอยู่ปกติ ตายแต่คนไปช่วยหุ่น โอเคโอเคโดดลงค่ะไปแล้วค่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาแล้วเอาแล้ว อ้าวเจ๊โจนเจ๊โจน เอาแล้ว อ่ะเอาแล้วค่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่ะพี่ยะเลือกให้ดีค่ะพี่ยะ แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ว เนตตี้เนตตี้โอ้ยค่ะเนตตี้คานไปครับ อ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาไปค่ะพี่ยะไปแล้วครับ พี่ยะ
พี่ยาวิ่งไปนั่งไปนั่งนั่งนั่งพี่ยาเถิดเถิบ
พี่ยะไปถึงพี่ยะก็ พี่ยะคานไปครับพี่ยะ พี่ยะคานไปครับ มาแล้วได้แล้วไปคนสุดท้ายเร็ว
น่ารักว่ะก่อนเสร็จก่อน
เอาขาสองข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน เย้ ไปที่แดงชนะค่ะ